ครับหน้าไม้ช่างตองนะครับ ก็วันนี้นะครับมีนี่เลยนะครับ หน้าไม้หนังสติ๊กนะครับ เป็นไม้สักนะครับตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับ ส่วนนี้จะเป็นทรงมือสอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละกระบอกเลยนะครับ ทรงมือสอดนะครับนี่นะครับทรงมือสอดก็ราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เราจะมียางให้สองชุดนะครับ ยางสิบแรงดึงนะครับ ข้างละห้าแรงนะครับ ยางสิบแรงดึงนะครับ มียางให้สองชุดนะ มีลูกแปดมิลให้อีกห้าสิบนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวมือสอดนี้จะติดกล้องได้นะครับ ผมจะยึดขายึดกล้องให้ทุกกระบอกนะครับ นี่นะ ลายไม้สวยๆนะครับ นี่นะกระบอกกระบอกที่หนึ่งนะกระบอกแรกนะครับ อ๋อนี่นะสวยเลยนะครับ กระบอกที่สองนะครับ อ๋อตัวนี้ก็ลายไม้สวยเลยนะครับ นี่นะมือสอดมือสอดมีอยู่สี่กระบอกนะครับนี่ ครับ ตัวนี้ลายไม้อย่างสวยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มือสอดนะครับ มือสอดจะติดกล้องได้นะครับ ผมยึดขายึดกล้องให้ทุกกระบอกนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สามนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ลายไม้นะครับ ลาย ปืนก็สวยนะครับ นี่นะครับ มือสอดนะครับ กระบอกที่สี่นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจมือสอดนี่ ทักเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ มีอยู่สี่กระบอกนะครับ ถ้าช้าเดี๋ยวหมดนะครับ นี่เป็นกำคอนะครับกำคอจะอีกราคาหนึ่งนะครับกำคอก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มียางให้สองชุดเหมือนกันนะครับ ยางสิบแรงดึงนะครับ มีลูกแปดมิลให้อีกห้าสิบนะครับ ตัวกำคอนี้นะครับ จะติดกล้องไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ที่ยึดขากล้องนะครับ ตัวนี้นะครับ จะติดกล้องไม่ได้นะครับ นี่กำคอครับ ทรงสวยนะครับ ทรงอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ลายไม้ก็สวยนะครับ ไม้สักนะครับ กระบอกที่หนึ่งนะ กระบอกแรกนะครับกำคอ นี่ กระบอกที่สองนะครับ กำคอนะครับ นี่ก็สวยนะครับ อย่างสวยเลยนะกำคอนะครับ กระบอกที่สามนะครับ นี่นะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ กำคอ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับกำคอนะครับ นี่เลยนะครับ สวยทุกกระบอกนะครับ นี่นะครับ ลายไม้นะครับ ทรงก็สวย ลายไม้ก็สวยนะ ส่วนตัวผมชอบกำคอนะครับ เรียบๆนะครับ ทรง สวยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ยางก็ ยางสิบแรงดึงนะครับ เราจะมียางให้สองชุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ มีลูกแปดมิลให้อีกหนึ่งถุงนะครับ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ลูกนะครับ นี่นะครับ นี่ กำคอมีอยู่ห้ากระบอกหกกระบอกนะครับ มือสอดมีสี่กระบอกนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ว่างทุกกระบอกนะครับ นี่ ครับ สวยๆทุกกระบอกนะครับ เดี๋ยวใครสนใจนะครับ ทักข้อความมานะครับ หรือเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปนะครับ ศูนย์เก้าเก้า นะครับ สามสี่หนึ่ง แปดสามสามเจ็ด นะครับ ช่างตองแพร่นะครับ หน้าไม้หนังสติ๊กนะครับ ไม้สักสวยๆนะครับ